ปลอกหุ้มพวงมาลัยรถยนต์นะครับที่ผมรีวิวขายกันอยู่ตอนนี้นะครับมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูนะครับหนึ่งเลยก็คือ Toyota นะครับ Isuzu Mazda Mitsubishi Ford Nissan นะครับใครที่ใช้รถพูดอยู่ข้างต้นนี้นะครับจิ้มเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ตะกร้าสินค้าสีเหลืองใต้คลิปนะครับมีแบบนี้เลยนะครับมีลายแบบนี้เลยลายแบบนี้เขาเรียกว่าลายโลโก้สามมิตินะครับใครที่อยากจะได้แบบนี้เนี่ยให้เลือกเป็นรุ่นสามมิติไปได้เลยนะครับก็จะสกรีนยี่ห้อรถให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ติดด้านบนให้แบบนี้นะครับเห็นไหมจะติดโลโก้ด้านบนให้แบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Mazda Mitsubishi Ford Nissan นะครับจะติดโลโก้ให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีลายอื่นด้วยนะนะครับในตะกร้านี้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากได้แบบนี้เนี่ยลองเข้าไปเลือกกันดูนะครับตัวลายแบบนี้เขาเรียกว่าลายหนังคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตัวด้านบนนี้จะเป็นลาย Kevlar เนาะด้านข้างก็จะปั๊มยี่ห้อรถมาให้แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมทุกอันเลยนะครับจะปั๊มยี่ห้อรถมาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วมีคนถามว่าใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับรถตู้ใส่ได้หมดเลยนะครับหรือว่า เอส ยู วี พี พี วี ใส่ได้หมดนะครับเพราะว่าปลอกหุ้มพวงมาลัยนี้เขาทำมันสามารถใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวซื้อไปใส่ได้แน่นอนครับผมรับประกันว่าใส่ได้นะครับ